นี่น้องหอมก็เปลี่ยนชุดแล้วนะครับเพราะร้อนมากเลย
ใช่ร้อนแล้วก็มีไอ้ที่ยก
โอเค พวกเราก็ได้เข้ามาข้างใน ที่ทำพิธีนะครับ เพื่อจะเอาน้ำมนต์ ที่ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ เกจิอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่สวดให้กับวันเกิดของน้องแฮม แล้วก็ มาเอาให้เจ้าหน้าที่เขาแบ่งปันให้นะครับ ก็จะมีของพี่เขยน้องสะใภ้ แล้วก็มาเอาไป ขวดหนึ่งแล้วก็ไปผสมน้ำให้มันจำนวนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ จะมาข้างนอกแล้วตอนนี้เป็นรูปของ หลวงพ่อที่ผู้ก่อสร้าง วัดนี้ฮะที่ธุดงค์มาถึงนะครับ อันนี้ก็น้องหอมก็จะเดินออกไปแล้ว แล้วก็เราจะไปภูเขาทองกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ตัวเจ้าของงานเข้ามาเจ้าของงานวันเกิดน้องแฮมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคุณแม่
ตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่ตรงอะไรนะ เขาเรียกว่า ภูเขาทองนะคะ ตอนนี้เขายังทำใหม่อยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ สวยมากเลยนะคะ โอ้ อันนี้นะคะ ภาพ บันไดทางขึ้นภูเขาทองอ๋อ เราต้องไปทางนี้นะคะ โอ้มีทั้งภาษาจีน ภาษาโบราณ หลายภาษามากเลย ท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ เยอะมากเลย ตอนนี้น้องหอมก็เข้ามาข้างในนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เขาต้องใส่
ไป ขึ้นตรงไหนฮะ ขึ้นทางนี้อะพี่
ขอ ขึ้นทางนี้นะคะ
นะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เอาขึ้นไปเลย
โอ้ย เป็นทางน้ำตกเลย
ต้องอย่างนี้ไงหอม
ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ ได้พูด มงคลข้อว่าทาน เป็นมงคลข้อหนึ่ง
มีปลาคาร์ฟสวยงามมากเลยเนาะ
เรื่องทานนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจกันโดยทั่วไป
เนี่ยภูเขาทองจริงเป็นอย่างเงี้ย
พุทธองค์ได้ทรงสอนไว้
แต่ตอนนี้ซ่อมแบบ
ในที่ มากแห่ง ในที่นี้ปรากฏอยู่ในมงคลสูตร
คุณพี่ดีแล้วพี่หอมใส่อันนี้มาไว้นั้นนะใส่ขาสั้นเขาไม่ให้เข้า
แล้ว พระมหาจารย์
โอเค
จนมาถึงยุคของ ท่านพระทวีมังคลาจารย์
บันไดเยอะจริงๆ
ท่านได้ประมวลความอธิบายไว้
โอ้ยเมื่อย
เพื่อให้เห็นความสำคัญของทาน
นี่ขึ้นไปยังไม่เท่าไหร่เองนะเนี่ย
ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายย่อมทราบดีว่า
รู้สึกแบบว่าเมื่อยขามากเลย
ทานก็คือการ
ก็ขึ้นถี่เกินเนี่ย
เป็นบารมีประการหนึ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พี่ตุ้มไม่รู้ขึ้นไป
เหนื่อย
ได้ทรงบำเพ็ญ
ถึงใกล้สุดละ เรายังไม่สุดเลย
ยังไม่สุดยังขึ้นอีก
บารมีที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญ
เหรอ
ไม่ได้แค่นี้
นั้นมีประการ มีทานบารมีเป็นต้น
เมื่อยขา มีร้านกาแฟด้วย
เฮ้ย
การบำเพ็ญคุณงามความดีต่างๆ
มีร้านกาแฟตรงนี้นะ
ตามหลักในทางศาสนาก็จะยก ถึงเรื่องของทาน
ตีระฆัง
ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น
ร้อนสุด
แต่ว่า
พี่ตุ้มไปเจอข้างล่างแล้วกันนะก็หันหน้าไปดิ
นี่เราก็มาอยู่ที่ตรง
เฮ้ อันนี้น้องหอมก็นั่งรอ กาแฟนะครับของผมเองโอเคได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ไทย มาเป็นมาของวัดสะเกศนะครับ ครับเป็นความเป็นมาของวัดสะเกศคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชเสด็จเข้า ภูทวารประทับ เดี๋ยวอ่านไม่ถูกต้องมายุ่ง นะครับเพราะที่นี่จะเป็นประวัติของ ในร้านกาแฟนี่ก็มีประวัติหมดเลยนะครับว่าสร้างยังไงเริ่มต้นมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ตั้งแต่รอสี่ครับ นี่รอสี่ สร้างมาค่อยๆสร้างมาเรื่อยๆประวัติ ภูเขาทอง นะครับก็จะมีเนี่ยมีพระอัฐิ ธาตุบรมสารีริกธาตุมาประทับอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสด็จพระราชดำเนินทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่ยอดมณฑปนะครับเนี่ยปี 2000 ตั้งแต่ปีวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2497 นะครับ แต่เดิมนั้นภูเขาทองเป็นสีขาว จนกระทั่งปีพ.ศ. 2509โอ้โหปีเกิดของผมเลย ได้มีการบูรณะ พระเจดีย์ โดย บุ โมเสก สีทองต่อมาในปีพ.ศ. 2542 พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทาสีองค์พ่อเป็นสีทอง นะครับก็มาเป็นแบบนี้ แล้วก็มาเป็นแบบนี้ เดิมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ สร้างตามกาลเวลา ภูเขาทองครับ ชั้นของภูเขาทองเป็นอย่างนี้นะครับ สร้างขึ้นมายอดนะครับจะเป็นภูเขาทอง เนี่ยสร้างพระที่สร้าง ตรงนี้ก็เป็นพระประวัติของภูเขาทองนะครับที่ว่าใครเริ่มก่อสร้าง ธุดงค์มาถึงตรงไหนตอนนี้ก็คือเป็นภาพรัชกาลที่ 10นะครับ มากับสังฆราชนะครับ ก็มาบูรณะ ร่วม บูรณะสร้างขึ้นมาให้เป็นเปลี่ยนรูปให้เป็นทองคำนะครับข้างบนแปะเป็นแผ่นทองคำอันนี้น้องหอมก็นั่งรอผมนะครับพอดีจริงๆ จะมี พี่เขยอะฮะเขาขึ้นไปก่อนแล้วข้างบนเขาเดินไหวเขาแข็งแรงแล้ว เขาเดินพี่เขาเดินออกกำลังกายทุกวันอันนี้ผมเองเนี่ย ตัวใหญ่แล้วก็น้องหอมก็เหนื่อยเหมือนกันผมก็เหนื่อยผมก็ถามน้องหอมว่าน้องหอมไปไหมปรากฏน้องหอมบอกว่าเหนื่อยก็เลยมานั่งที่ร้าน GDM นะครับเป็นร้านกาแฟท่อนแรกนะเดินขึ้นมาเนี่ยคนค่าขึ้นชมนะครับเป็นคนต่างชาติเสีย100คนไทยเข้าฟรีนะครับอันนี้น้องหอมก็มานั่งรอ เวลาพอดีพี่เขยเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับกำลังเดินลงมาเดี๋ยวเราจะ นั่งดื่มกาแฟเสร็จก็จะลงแล้วครับพอดีกาแฟแก้วนี้ก็160 บาทนะครับ ข้างบนนี้กาแฟแพงเพราะว่าเขาขึ้นมาสูงนะครับนี่เดี๋ยวเรานั่งดื่มกาแฟเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะลงไปข้างล่างน้องหอมเขามี น้ำส่วนตัวมาครับก็เลยไม่ได้ดื่มผมถามแล้วน้องหอมไม่ค่อยชอบทานกาแฟหรือชาอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับทานแล้วแบบ น้องหอมจะมึนหัวครับแล้วช่วงนี้ที่ผมมาพาก แทนน้องหอมต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษพี่ๆ FC ของน้องหอมด้วยนะครับ ก็คือผมมาด้วยกันกับน้องหอมตลอดนะครับ ผมไม่จะเป็นคนถ่ายบางทีก็พูดเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนบน ภูเขาทองที่เขาถ่ายเก็บไว้นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้เขาบูรณะอยู่นะครับ ก็คือจากโดรนมุมสูงนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ตอนนี้น้องหอมกำลังย่างก้าวลงจากข้างบนนะครับ พอดีเราเดินไปไม่ถึงข้างบน ขึ้นไปชั้นแรกก็คือน้องหอมเนี่ยคงขึ้นได้อะครับ แต่แล้วอากาศร้อนด้วยประกอบกับอากาศร้อนควันเต็มเลยเนี่ย น้องหอมดูดิ แล้วก็ ร้อนไม่พอแถม ขึ้นสูงด้วยครับ แล้วข้างบนก็ทำด้วยครับ ก็เลย นั่งทานนั่งดื่มกาแฟข้างบนแล้วก็เดินลงมากันเนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินผ่านมาที่ตรงถ้ำนะคะ ที่นี่นะคะ ชามิยันคัมภีร์โบราณ
เดี๋ยวพวกเราก็จะเดินออกไปแล้วนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากดูคลิปจนจบด้วยนะคะ ว่าน้องหอมจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ